เป็นนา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  no shit แต่ต้องลุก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  Now how now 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 ชิบแต่ต้องลุกลุกดิลุกปิดนาฬิกานอนต่อ5 นาทีก็ยังไม่พอ Now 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 ชิบ but I move, I go กาแฟสักแก้วไหม Okay, let's go, let's go เดี๋ยวมันนอนสบายไม่อยากไปไหน ผ้าห่มยังอุ่นเหมือนกอดใจเอาไว้ ตายังเบลอสมองยังไม่ตื่น แต่เสียงปลุกมันดังเหมือนท้าทายฝืน It's so cold, I wanna sleep a little longer, just a little bit พูดกับตัวเองแค่บอกว่าแค่นิดเดียวคงไม่ผิด แต่ความจริงมันกระซิบข้างหูว่าถ้ายังไม่ลุกวันนี้ก็ยังไม่เริ่มสู้ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อน ลุกดิลุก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 หายใจลึกๆแล้วค่อยไปต่อ กาแฟสักแก้วไหมให้หัวใจไม่เบลอ One step, two step แค่ขยับก็ดีกว่าเพลิน Now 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 ชิบแต่ต้องลุกลุกดิลุก ปิดนาฬิกานอนต่อ5 นาทีก็ยังไม่พอ Now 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 ชิบ but I move, I go ชีวิตไม่หยุดให้ใครนอนฝันเราไม่ทำอะไรต่อ
งานมันไม่รอให้ใจเราพร้อมแต่มันมาก่อนความง่วงค่อยมาทีหลัง จะเพลียแค่ไหนก็ต้องลุกมาพังกำแพงของตัวเองที่เชื่อว่าความขี้เกียจทุกวัน ออกกำลังนิดนึงให้หัวใจมันตื่นเหงื่อหยดนิดนึงให้รู้ว่ายังยืน ไม่ต้อง perfect ขอแค่ไม่หยุดเดิน วันนี้ขยับได้พรุ่งนี้ค่อยเก่งขึ้นอีกหน่อยก็พอ
บัดดังมันเรียกให้พักอีกนิด แต่ความฝันมันขอชีวิตบอกว่าอย่าคิดจะติดถึงชิดหนาวในห้องแต่ไฟในใจยังติด Cold in my body but my soul still lit กาแฟสักแก้วให้หัวใจมันฟื้น One small move ในเช้าวันน่วงให้ตื่นขี้เกียจมันดึงแต่เป้าหมายมันดัน If I don't move today, tomorrow won't come รองเท้ารออยู่มันรู้ว่าฉันต้องไป Even tired inside, I still gotta try เหงื่อหยดแท้ก็สัญญาณว่าฉันยังไหว Small little wins ต่อชีวิตอีกยาวไกลไม่ต้อง perfect แค่ขยับก็พอ Progress over perfect, that's what I'm for หนาวในลมแต่ใจไม่ยอมถอย Cold in the air but I still make noise วันนี้หยาบคือชัยชนะของใจ I move today, that's my reason to shine หนาวก็หนาวง่วงก็ง่วง แต่ถ้ายังลุกได้ก็ยังโอเค ไม่ต้องขยันแค่ไม่หยุดเดิน แค่นี้ก็พอให้ชีวิตมันไปต่อได้ หนาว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 ชิบแต่ต้องลุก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 ขึ้นก่อน ลุกดิลุกอย่าปล่อยฝันมันหลุด yeah Now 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 ชิบ but I move, I go go but I move, go but I move, let's go หนาวแค่ไหนก็ต้องขยับขี้เกียจแค่ไหนก็ต้องลุก เพราะชีวิตมันไม่หยุด และวันนี้เราก็ยังไปต่อได้